ในทุกๆเช้า ผมเนี่ยจะต้องสำเร็จความใคร่จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปซะแล้ว
ค่ะ
ถ้าหากว่าจะแก้ไขโดยไม่สำเร็จความใคร่ในทุกๆเช้าจะต้องทำอย่างไรดีครับคุณหมอ
อืม คือล่าสุดเนี่ยจริงๆอ่ะในงานประชุมวิชาการช่วยตัวเองคือ masturbation เนี่ยก็มีผลต่อสุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพทางเพศอย่างเดียวมันช่วยลดความเครียดด้วยอะไรด้วยหลายอย่างซึ่งการช่วยตัวเองวันละหนเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดปกติเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นความผิดปกติอะไรเลยที่จะต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นจริงๆใช้คำว่าแก้ไขหมอว่าไม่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 ใช่คำที่ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาถามว่าทำยังไงอันดับแรกเลยคือพอเราคิดว่าเราอยากจะแก้อันนี้เพราะเรารู้สึกว่าหรือว่าอาจจะมีคนทักมาว่าเป็นปัญหาหมออยากจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาแล้วมันก็ไม่ได้ผิดปกติค่ะแล้วข้อดีอ่ะมันยังเป็นการบ่งบอกว่าฮอร์โมนของเราอ่ะมันยังทำงานได้ดีอยู่มันถึงเอ่อมีเขาเรียก
อืม
morning erection
ค่ะ
แล้วมันก็เลยมีอาจจะทำให้พอบางทีเวลาไปสัมผัสมันก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกดีพอรู้สึกดีมันก็เลยอาจจะแบบอยากทำให้เกิดการช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาค่ะไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นความผิดปกติใดๆ
รักคืออะไร